ครับสวัสดีครับ
ครับเห็นตัวจริงเห็นจากดูข่าวจากเอ่อกกอกมา
โอ้ย
พี่อยู่เดียว
นะครับ ทานข้าวยังพี่
เรียบร้อยกินกล้วย
เราไปต่อด้วยกันไหมเนี่ย
ไปสิ
จากนี้ไปกี่โลพี่
แปดสิบกว่าโลอ่ะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ไกล
อุ้ยแปดสิบกว่าโลไม่ถึงสองชั่วโมง
เพราะมันแบบมันไปสุดเขตลพบุรีเลยนะ
อ๋อ
คนที่เจอยายน้อง อะไรไปไหนแล้ว
สวัสดีครับผมทนายโนบีครับ ผมคิดถึงคุณนะครับผมทนายโนบี ปล่อยผมทำคดีคนเดียว <coughs> เดี๋ยวผมกลับไปหาคนพรุ่งนี้นะ ผู้ช่วยนี่ผู้ช่วยคุณอยู่นี่ครับ สวัสดีลูกพี่หน่อย
สวัสดีลูกพี่
เออ โดนพักงานแล้วเหรอ โดนพักงานเหรอ
ไล่ออกเลย ทั้งคู่เลย
ไม่ไม่เห็นหรอ ไม่แพ้ผมขอ น้องนะผมผมผมแข็งแรงตัวน้อง เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ ทำไมทำไมตบโต๊ะ กองเดียวพอ ไม่ไม่ต้องใส่ไม้ โนบิโทรมา ของวุ่นวายทุกอย่าง
เอออย่าวุ่นวาย
เรื่องผีก็วุ่นวาย
โทรมาทำไมเนี่ย ฮะ
เอ้ยหมอรู้ได้ไงครับโนบิโทรมาครับ
คุณก่อนนะ
ฮัลโหล
อ๋อแป๊บแป๊บแป๊บนึงใกล้ใกล้
อะไร แล้วแต่อะไรน้องเหยียบตีน หนูเอาเท้าวางบนรองเท้า วางบนรองเท้านะวางวางบนรองเท้าเลยโอเค หนูเจอตรงตรงไหนนะ ตอนนั้นหนูไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาตาย แล้วหนูจำไม่ได้หรือว่าคนนี้คือคือคือคนแถวเนี้ย ทำไมอ่ะ แต่เรารู้ไหมว่าคนนี้เราเคยเล่นกับเขาเขาไหมคนนี้ ไม่เคย ไม่เคยคุยกัน
เคย
อะไรตอนที่เขายืนอยู่เราไม่รู้ว่านี่เป็นเป็นคนคนนี้รู้ไหม มันเป็นยังไงอ่ะ
มันมันมืดครับ
แต่มีคนยืนอยู่
มันหลุดไม่ได้
เห็นขาไหม
ต้องหลุด
ไม่เห็นแค่ครึ่งตัว
มันลอยขึ้นมาเหรอ อ่าได้คุยกับหมอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ปลายเท้าเหน็บชาไหมเหมือนตัวอะไรต่อจิ๊บมีไหม ไม่มีนะ ไม่อุ่นไม่เย็นคือปกตินะโอเคเดี๋ยวถ้าหนูรู้สึกว่าปลายเท้าหนูมันเหน็บชามันอุ่นหรือเย็นอย่างใดหนึ่งหนูบอกลุงด้วย มันอาจอุ่นอาจเย็นอาจชาอาจจะเป็นทั้งสองข้างหรือเป็นแค่ข้างเดียวนะขออนุญาตนะ รู้สึกยัง รู้สึกไหม รู้สึกไงบอกหมอเลย มันชามันคนละจิ๊บนะดูนะพอหมอเอามือออกปั๊บหนูจะหายชาเลยหนูเหมือนหมอเล่นกลเลย หายไหม หายไหมอ่ะหายแล้วหนูลองกำมือมือหมอดิเดี๋ยวหนูจะรู้หนูจะรู้สึกอีก รู้สึกรู้สึกยัง รู้สึกรู้สึกถูกไหมรู้รู้สึกไงบอกพี่เลยนะ เหมือนไฟช็อตนะดูนะพอเอามือออกปั๊บหายเหมือนหมอเหมือนหมอเล่นเล่นเล่นกลเลย หายไหม หายนะพอหมอแตะใหม่ที่จับ จับหนูตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้จับเบาๆเนี่ยจับเบาๆเนี่ยเดี๋ยวหนูจะรู้สึกลงไปที่ปลายเท้าเลย รู้สึกยัง รู้รู้รู้สึกไง เหมือนไฟไฟช็อตอันนั้นจริงๆนะเนี่ย มันเป็นแบบนี้เมื่อกี้ที่แพรสองรูปให้พี่อ่ะ ที่พี่บอกว่าในตัวน้องมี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 ผีอยู่ อาการที่ครูหมอแตะน้องเนี่ย มัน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 ไม่เกี่ยวกับท่านั่งจริงไหม เพราะว่า เอ่อแค่หมอแตะนิดเดียวถ้าเกี่ยวกับท่านั่งมันมันก็ต้องชาตลอด แต่พอเอามือวางปั๊บเนี่ยน้องจะรู้สึกชาไปที่ปลายเท้าเลย แต่พอมือออกปั๊บน้องก็น้องก็ จะจะหายชา ทีเนี้ยลุงจับแค่เส้นผมหนูแค่เนี้ยดูนะ ลุงจับแค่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 เส้นผมนะมันก็รู้สึกแล้ว รู้สึกรู้สึกลงไปยัง รู้สึกไงครับไม่ไม่ไม่ต้องกลัวครับไม่ไม่ต้องกลัว เหมือนเหมือนไฟช็อตไหม เห็นไหมเนี่ยพอมือออกปั๊บหาย หายไหมเนี่ย ที่หนูส่งรูปให้พี่อ่ะ มันเป็นแบบนี้ที่น้องมันเห็นมันมันเห็นผีได้อ่ะ คือตัวของน้องต้องมีพลังงานเนี้ยเข้ามาแฝงอยู่เขาเรียกว่าผีเห็นผีโดยโดยอาศัยร่างหนูผ่านอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย แล้วมีที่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 งาน ที่ยอมคุยกับเรา
คุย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 เยอะคุยเก่งเยอะ
นะ
เมียเขาคุยเก่งเขาเล่าอยู่
เขาจะถ้าเราคุยเขาผมถามว่าว่าเราเสือกไหม
อืม แล้วลองถ้างั้นลองโทรโทรหาเขาก่อน แต่แต่ว่าเขาคุยอยู่ ตอนนี้เขา
ช่องของ
ไปไป
ปิงปิงธนพล Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่วยน้องด้วยนะคะ วันนี้น้องจะถอดเสื้อตัวที่ใส่แจกอะค่ะ
มอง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  มองมองมองให้เข้าใจ
เขาคุยอยู่ เพราะว่า เคยมีคนเห็นคนเดียว
ก็อันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ขอรับแล้วพี่พี่พี่มาเสือกมันเป็นทางทางงานไง เห็นหน้าน้องอ่ะมันมีพลังงานพวกนี้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวหมอปัดให้ เดี๋ยวหนูก็จะหายไง เพราะถ้าเอาไว้เดี๋ยวพอตกเย็นอ่ะหนูจะมีอาการปวดหัว หนูเห็นมากี่วันแล้ววะ
วัน
ไม่เห็นผีมากี่วันแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
แต่ว่า
วันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะ
ศุกร์ อุ้ยจะครบอาทิตย์แล้ววะห้าวันแล้วนะ แล้วหนูยังไม่มีอาการปวดหัวเลยตอนเย็น มีบ้างแล้ว ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอตกเย็นอาจจะมีเหมือนคนเป็นไข้ แล้วพอตกเย็นนะหนูจะเหมือนอาการคนเป็นไข้อะครับ แต่กลางวันมันจะมันจะไม่เป็นไรถ้าคนเห็นแบบเนี้ยมันต้องปัดรังควาน เดี๋ยวเดี๋ยวปัดรังควานให้ แต่ในงานเราคนไม่เข้าไปดีกว่า นะเพราะเขาไม่ได้ให้เราไปแค่ผ่านมาเฉยๆก็ตกใจ
ต้องคุณฝั่งน้อง
เออ
เออ ที่นี่อ่างทองค่ะ เดี๋ยวเราไปที่จังหวัดลพบุรี อำเภอ
แต่เราคุยกับน้องเนี่ย
อำเภอ ขอโทษนะคะหนูกลัวโดนด่าถ้าพูดเรียกอำเภอผิด
รังควานถ้าน้องได้ครับ เราคุยไปแล้ว
สำโรงสำโรง อะไรเนี่ยค่ะ
เอามองคุยไม่เก่งเลยนะเมื่อกี้บอกว่าคุยเก่ง
ไม่ถึง แล้วแล้วเราเอ้าแล้วที่เรา เรา แล้วพี่หนูรู้สึกไงบ้าง
แค่เห็น แค่เห็นยืนอยู่มุมมุมนั่งเดียวเหรอ
หนูรู้สึกยังไงบ้างแบบตอนเย็น ก็กลัว กลัวไหม รู้สึกไม่สบายตัวหรือมีบ้างไหมพี่
ตอนนี้ยังกลัวอยู่ หมอปลามาแล้วอุ่นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูก็หายมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะ เอ่อคนที่เห็นผีได้ส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะผีเห็นผีคือพลังงานอ่ะผีมันจะอยู่ในในในตัวของคนที่เห็น
คุณนัน พี เอ็นใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีผีอีกตัวหนึ่งอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่คือผีมันมันเห็นผีซึ่งซึ่งไม่ซึ่งไม่ใช่ตัวของคนนั้น
ไม่ไม่ใช่ตัวที่เห็น
แต่มันแต่มันเขาอาศัยร่างเราเหมือนผีมันเห็นกับผีอ่ะเขา เขาเขาเขาเข้าใจความหมายไหมโดยผีอะมันอาศัยร่างเราอยู่เนี่ย โดยผีในตัวเราเนี่ยมันมันเห็นกันอ่ะ แต่ร่างมันเสือกมาอยู่ในร่างเราทำให้เราเห็นได้ของกรณีของน้องเนี่ย แล้วทีเนี้ยผลข้างเคียงอ่ะคือพอตกเย็นๆเนี่ย
คุณสิริพรคะขอบคุณมากค่ะ
มันจะไม่สบายเนื้อสบายตัว
จริงๆเป็นคนโก๊ะ ๆกึ่ม
หัวนี่แหละ
ๆ วันนั้น ไปดีได้ตอบแทนคุณพี่อุ๊บได้ช่วยงานแกบ้างเนี่ยค่ะ
ซึ่งมันต้องปัด รังควานไง ใคร
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งแล้วก็ขอสักสามตัวตรงๆครับ เหมือนแบบนั่ง
เอาเลยครับ เอาเลยครับ ขอโทษที
อาจารย์นะ
หนูเป็นอาจารย์แล้วนะ
อาจารย์แบงค์ อาจารย์แบงค์
ชื่อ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 นะ
อาจารย์แบงค์ที่น้อง
เอาน้องแรงแบบ
แล้วตอนไปโรงเรียนได้เล่าให้เพื่อนฟัง แค่คนเดียวด้วยไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังรู้หมดแล้ว
อาจารย์เขารู้กันหมดแล้วค่ะ
อ่ะแล้วแล้วหนูรู้ตอนไหนว่าไอ้ที่มันมาหาหนูมันมันคือผีอะ
รู้
อ๋อ ไทยรัฐ คิดว่าใคร
ว่าตัวนี้ตายไปแล้ว แล้วแล้วเราเรารู้สึกไงตกใจไหม เราไม่ดีใจเออกูเจอผีแล้วเราไม่ดีใจใช่ไหม
ตอนแรกหนูไม่กลัวหรอกขนลุกไม่เลย
ขอบคุณค่ะคุณสิริพรพอดีมันเป็นทางผ่านเลยมาแวะที่ที่
อ่ะแล้วเขาไปเอาผีขอข้าวใครจะกิน
ที่อ่างทอง
ที่เขา ลุง
ไปเข้าฝันเหรอ
อ่างทอง
เฮ้ย
มีคนเห็นทั้งหมดสามคนนะพี่
ผี เขาไปตาม
มีน้องแล้วก็ลุงสองคน
ตามลุงเขาไปตามลุงอยู่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเขาคุยคุยกับคนคนนั้นด้วย
ลุงลุงแดงลุงเซนที่ลุงแดงลุงเซน
พี่ก็ต้องปัดทั้งหมดเลย
ที่ที่เขาบอกลุง
แล้วมึง มึงว่า
แต่
อันนั้นเรื่องลุงรู้ไหมว่าไอ้คนนี้ตาย
ตอนแรกไม่รู้เขามาบอก
อ้าว
คือคนตายมาบอกว่าตายแล้ว
แล้วผมบอกว่าตายแล้วเป็นยังไง
เขาก็เรียก ตายมารับ
มันจุดธูปมาเรียก
แล้วใครเจอบ้างใครอ่ะ
เยอะ ถ้าถ้าบ้านเนี้ยมีน้องกับแม่เลย
พอดีเคสเนี้ยที่เป็นข่าวที่ว่าน้อง
ปกติเจอคือแบบ อันนี้ป่าประชาหรือเปล่า
ชาวบ้านอะไรเงี้ยเจอว่าแบบเห็น
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวต้องถามอมรินทร์แป๊บนึง
ตายเยอะ หลายคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ประชาเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
คือถ้าแบบคนไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาตายเนี่ยโอกาสเห็นเนี่ยสูงมากว่าไอ้คนนี้ ไม่รู้ว่าคนนี้ตายตายแต่แต่แต่ถ้ารู้ว่าคนนั้นตายแล้วมันจะไม่เห็นไง
แต่แต่ตอนที่เขา เขาเห็นตอนสี่ ค่ะตอนหกโมง
อ่า
ตอนคนไม่ตายเขาจะตายช่วง ตอนห้าโมง
แต่เขานอนโรงพยาบาล
ใช่น้อง
นั่นคือเขาตายไปแล้ว
อืม
คือคนมันตายไปแล้วร่างมันตายไปแล้วมันแค่วิญญาณมันก็อยู่อยู่อยู่ตรงนั้นไง
อืม อืมค่ะ
คือเหมือนว่าร่างอยู่อยู่ที่โรงพยาบาล ประประประมาณนั้นไหม
ใช่ใช่
แต่ก็คือใช้เครื่องหายใจ
ใช่ใช่
นั่นคือร่างมันนั่นคือคนตายไปแล้ว แค่เครื่องหายใจมันช่วยพยุงร่างเอาไว้
อืม
แต่จิตวิญญาณมันตายออกมาแล้ว แต่เราเจอคือวันที่สิบสามช่วงเย็นแต่ร่างยังอยู่ที่โรงพยาบาล ตายไปแล้วนั่นคือผี
แล้วผีที่อยู่
คือไม่รู้อันนี้ว่าว่ามันมาอย่างไงคือผีมันเห็นผีอ่ะ เดี๋ยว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 ปัดให้จบ
แต่พาเคสไม่ไม่เข้า แต่ว่าปกติไม่กลัวผีอะ
แล้วกลัวผีไหมอ่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้
อันนี้นะคะเห็นน้องปิวๆว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
น้องก็ไม่คิดว่านี่คือมันคือผีเข้าใจไหม
น้องจะถอดเสื้อตัวที่น้องใส่เป็นเสื้อมวยปล้ำให้ไปเลยนะคะ
อ่าน้องไม่คิดว่าคนนี้คือผี ถ้าน้องคิดว่าคนนี้คือผีปั๊บน้องกระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเบาๆหรือว่าทำทำพิธีก่อน
เดี๋ยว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 มอคุยกับคนคน
หรือว่ารอรอรอลุงนะ รอลุงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงปัดให้เดี๋ยวหาย
แล้วลุงว่าไงบ้างครับ
น้องน้อง นี่ไทยรัฐมันมาจากต่างชาติไม่ใช่ เกลือ
ตอนนี้หมอปลาลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น
ดี
delete ทิ้งไปแล้ว
เฮ้ย
ขอโทษนะคะ
มันมันขอแก้ไขใช่ไหมหน่อยค่ะ ไม่ใช่
เอาแค่สัมภาษณ์ประเด็นนี้ก่อนเดี๋ยวจะ
อืม
ได้
ได้ไปนู่นเลย
อ๋อได้ได้เลยค่ะ
ประเด็นที่ว่าพี่ไม้
อ๋อ
อะไรผูกคอตาย
อ๋อ อ๋อเรื่องผูกคอตายแต่ว่าใช่ ของเคสที่แล้วที่ผูกคอตายมันไม่แพง
ไม่ใช่ที่ใช้เครื่องออกกำลังกายผูกคอตายอ่ะ พี่ไม้ส่งมาประเด็น เดี๋ยวพ่อจะส่งประเด็นให้ให้หนูอ่ะ
อันนี้ที่อ่างทองนะคะเดี๋ยวเราจะ
พี่จะอุบอันนี้
ฮะ
มันต้องหมุน
พี่จะอุบอันนี้
อันนี้เหรอเนี่ยหดใช่ป่ะ หดเมื่อกี้ทำอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนเกินอย่างนี้สิ เมื่อกี้ทำไงวะ
งานเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะพี่สุกี้หนังสือค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ลพบุรีที่เป็นเคสคนที่ว่าเขาคือแฝงเป็นไม้ใช่ไหมคะแต่ที่อื่นคือเขาเป็นเคสที่
แล้วแล้วแล้วทุกวันนี้กลัวไหม กลัว นอนหลับไหม ตอนนี้กล้าลุกมา ฉี่คนเดียวไหม ไม่กล้า
เอ่อ ที่
ตอนนี้หนูกล้าลุกมาฉี่คนเดียวไหม
อันนี้เราเป็นเอ่อ
ไม่กล้าแล้วแล้วแล้วทำไง
เขามี คือน้องคนนี้มาแล้วก็
ต้องชวนย่ามา แล้วบ้านเราบ้านเราอยู่ไหน
โอเคเหมือนกับ
หลังม่วงใช่ไหม อะไรถ้าฉี่ก็ฉี่ในห้องน้ำไม่เหรอ ต้องให้ย่ามาเพื่อนอยู่ในห้องในห้องน้ำไปเหรอ
คุณนัน พี เอ็น นะคะ เดี๋ยวเราจะเสร็จจากเคสนี้เราจะไปที่ลพบุรีต่อนะคะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยค่ะ
กลัวไปเลย
จะเห็นไปเรื่อยๆก็จะเห็น
ตอนนี้ก็คือสองทุ่มปั๊บปิดไฟนอนแล้วเลย กลัวจริงด้วย
อ่าหาย
อันนี้กลัวกลัวตัวจริงเลย
แล้วแบบนี้คือหลังหลังจากเห็นครั้งแรกแล้วเนี่ยจะมีเห็นเองไหมพี่ตัว
สวัสดีพี่คนสวยจากฝรั่งเศสนะคะขอบคุณมากนะ
ถ้า ไม่ปัดรังควาน
ก็แบบเห็น
คะ
แต่จะเห็นคนตัว
เรื่อย
ภาพมันเลือนๆใช่ไหมคะ
คนอื่นนะ แต่ที่คำว่าเขาคิดว่ามันไม่ได้ผีอะแต่ถ้าสังเกตมันจะไม่เห็นขาพวกเนี้ย
ต้องขอโทษจริงๆค่ะภาพไม่ชัดคุณรุ่งฤดีขอโทษจริงๆค่ะ น้องไม่ได้
พวกเนี้ย
นั่นแปลว่าตอนนี้ก็คือแยกไม่ออกว่าอันไหนคนอันไหนผีแยกออกไหมตอนนี้
ผีเข้าแต่เหมือนกับน้องมีแฝงเหมือนที่ อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะไม่มีความว่าจะบอกว่า
แยกออกไหม ไม่ออกหรอก
ลงคือลำภาพนะคะช่วงไปเดือนหนึ่งนะคะ
แต่อาสังเกตผีเนี่ยมันมันขามันลอยนะ
ค่ะเดี๋ยวรอก่อนน้อง
อันนี้คนนะอันนี้คน
น้องกลัวคือ
อ้าว
น้องเห็นวิญญาณอะไรอย่างนี้นะคะ
มึง แล้วถ้ามึงเนี่ย
ใช่ ขอบคุณพี่พี่ทิพย์
เออแต่มันก็หลอนนะพี่นะเหมือนแบบเรา
พี่ทิพย์ Channel
จะแยกใครออกเนี่ยใครผีใครคน
เด็กเห็นเห็น พี่ทิพย์ขอบพระคุณมากนะคะพี่ทิพย์ที่บอกว่า
เท้า เท้า อาจจะลอย
เออป้าเคยมาของพระอาจารย์ที่
แต่เท้าไม่
น้องก็ไม่กล้ามองน้องก็
เขา ใช่ไหมคะ
มองไปกลัวไม่เห็นเท้า
แกเป็นอะไรแกไรอะไรแกนักหนา
ค่ะด่าพึ่ง
ลุงนี่ลุง
อันไหนเครื่องไอปิง
เครื่องทนายปิงอยู่อันนู้นเขาบอกว่าทนายปิงจะถอดเสื้อที่ใส่แจกกับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์
น็อต
พี่ติ๋มพี่ติ๋มสาวบ้านนาขอบคุณมากนะคะ
อันนี้เหรอ อ๋อลุงที่ว่าผมมาขอเข้า
เอา
ผมว่ามาจากไหนอ่ะ
ใน อะไรในสว่าง
ผม
ภาพชัดเหรอคะขอบคุณมากนะคะคุณนะคะ
เราก็ไม่รู้เขามาจากไหน
อ๋อคนนี้ใช่ไหมที่ที่ว่าเห็น
คุณ
เก็บเสียง
ไหน
เขาอยากจับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ค่ะ
คนที่
ตอนนี้หนูอยู่ที่
อ๋อ
ที่
อ๋อไม่ต้องอ่ะ
ที่อ่างทองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปลพบุรีที่อำเภอ
คือลุงก็อีกอีกคนหนึ่งใช่ไหม ที่เห็นน่ะ ใช่ไหม
ภาพที่เขียนนะ
แล้วลุงเห็นเห็นเห็นตรงไหน
อำเภอ
ตรงนี้
สำโรงสำโรง
อ๋อเห็นตรงเดียวกับน้องนี่เลย
ก็ก็ที่เดียวกันผมรู้ว่าขโมย
อะไรลุงก็เห็นที่เดียวกันกับน้องอีก
รู้เหรอ
เจอหมอปลาตัวจริงแล้วผมทำยา
ปรับที่จุด
ไม่เกี่ยว
สามจุดด้านบน
ออกเลย
เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ
มาเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ของของ
จุดสามจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลุงคุยก่อน
เดี๋ยวนะ อืม
อ่าแล้วเจอแล้วแล้วลุงรู้ไหมว่าไอ้คนที่ลุงเห็นน่ะเขาตายแล้วอ่ะยังไม่รู้
เอ่อ จุดสามจุดเจ็ดร้อยสิบภาพจะชัดขึ้น จุดสามจุด
เขาเองเขาไม่รู้ว่าเขาตายแต่ผมรู้ว่าเขาตาย
ปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยว
อ่าแล้วลุงคุยกับเขาไหม
เปิดปิดหมุ
ก็ ผมไม่เขาไม่เปิดปากแต่เสียงเขามี
ปิดไมโครโฟนเปิดแฟลชแชร์บันทึกไฮไลท์
บางทีมันเป็นที่โทรศัพท์เขาอีกนะ
อ๋อมันมันเหมือนเราเราสะกดโดนสะกดจิต
เหรอ
อืมใช่
ทำทำนองมันนั้นไหม
จุด สามจุด
กดผมไม่ได้
มันกดเราเราไม่ได้แล้วแล้วมัน
อันนี้คือคุณขอโทษนะคะ
มันมันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เขาเขา
คุณ โง่โง่ไอทีนะคะเพราะว่า
เขาคนมาหึง เขาไม่รู้ว่าตัวเองตาย
ไม่รู้
อ่าตีเขาไม่มี
เอ่อคุณหมูใหญ่ Channel
เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตาม
ถ้าถามก็ตรง
ทุกๆช่อง channel ที่มาติดตามดิฉันขอให้
เอาแล้วเขาแล้วพูดว่าไง
เขาก็
รวยๆปังๆกันนะคะ
เขาไม่ขยับปากแต่มีเสียง เขาบอกเขา
ภาพชัดมากภาพชัดมากของคนดูครับสามจุด
ตายแล้วมีไม่ได้
ตอนนั้นกี่โมง
อ๋อหนูขอโทษค่ะ
น่าประมาณ
หนูจะปรับตัวเองเอ๊ะทำไมมันมีเปิด
สามทุ่ม
ปิดไมค์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยใช้ไวเลสต่อจากนี้นะคะ
แล้วลุงไม่ไม่กลัวครับกล้าคุยกับเขาเลย
<coughs>
ไม่กลัวครับเขาเรื่องเข้ามาแบบ
คุณสุขสา
บอกเขาเลยว่า
คุณ
บอก
สา
บอกเขา
ก็บอกว่า
โทรทำมาทำโมง
อืมใช่เลย บางทีเดี๋ยวหมอใช้ไวเลสดีกว่าสงสารคนที่เอานิ้ว
แล้วทำไมตอนนี้ยังยังยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
เจอหมอปลาตัวจริงนะ
ไม่เกี่ยว ขนลุกหมดเลย
ผมกลัว
อืม
ผมไม่เคย
แต่แต่คนนี้เป็นคนบอกก่อนใช่ไหมว่าเห็นอ่ะ
ก็เขาโทรไปผมไม่ได้ขโมย
อ๋อคือไอ้ตัวเล็กที่โทรไปว่ามีมีมีขโมยเข้าบ้านประมาณนั้นเหรอ
คุณ คุณสอนสวัสดีนะคะ
ครับผมขโมยผมก็
N
เข้าไปเลยจะไป
อะไร N D
หักขโมย
เจ เอ็กแชร์แล้วอันนี้ของเราจะแจกเสื้อนะคะเดี๋ยวออน
อ๋อแต่ตอนนั้นตัวเล็กก็ยังไม่รู้ว่าคนนั้น
ไลฟ์เอ่อต่อ
ตาย
ก็ไม่รู้
ที่ลพบุรีนะคะคุณบุญธรรมค่ะของจริง
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตายเหมือนกัน
อ๋อเราก็ยังไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาว่ารถชน
คุณอิสพร
บ้านเราก็มีรถชน
บอกว่าไม่เอาหรอกคุณอีก
ไม่รู้ ที่ไหน
อ๋อเข้าใจแล้วคือตอนที่จะเจอคือยังไม่รู้ว่าตายเหมือนกัน
เดี๋ยวไว้เลยจะไปด้วยใกล้ๆบ้านดีกว่าเพราะเดี๋ยวคนยาก
ตอนที่มาเจอแล้วก็คุยถามกัน
แต่มารู้ตอนว่าเขาเองอ่ะไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มีขาแต่เขาลอยให้ให้ยอดยาว
คุณชมมารีบอกว่าตัดแล้ว
เขาลอยให้ยอดยาว
แล้วตั้งแล้วตั้งแต่ลุงเจอลุงไปไหว้พระ ไปไปไปวัดไปไหว้ศพนะ
ผมที่ได้ ก็บอกทาง
ใช่
เพราะเราไม่ได้คุยกัน
โอ้โห
ไม่รู้จัก
ในรถจะดีเลย
ผมไม่รู้จัก
ค่ะ นี่คือ
ก็คนแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะ
ใช่ผมพูดไปประมาณ
ไม่ใช่
โต
แต่แต่เขาตาย
อืม
เขา
ไม่ได้ตาย
นุ่นคน
เขาบอกว่าเขาไม่
ไกลบ้านอยู่ออสเตรเลีย
เขาอยู่ใต้
คุณนุ่นอยู่ออสเตรเลียแต่ว่าเหมือนกันสวัสดีค่ะด้วย
คือเขาไม่ได้เตรียมตาย
สวัสดีนะคะ
คือเขาไม่รู้แต่เขาบอกเขาบอกเขาไม่แต่ขาเขาไม่ขยับเขา
น้องเขา คือเขาน้องเห็นผีค่ะ
ไม่เจ็บ
เจ๊น้อย
แล้วนี่คือลูกใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ลูกนี่ยาย
เจ๊น้อยบุยเกี้ยสวัสดีค่ะ
ที่เขากลัวไงผมก็เลยไม่ต้องคิดว่ารู้
คุณปิยาปิยาติดตามจากเยอรมัน
เดี๋ยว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 ปาลังฟานให้เดี๋ยวเดี๋ยวหมอปาลังฟานให้
เยอรมันอากาศหนาวไหมคะพี่ แต่พี่ต้องตามไปดูที่ ลพบุรี
อืม
เคสที่ว่าเคยติดต่อหมอปลามาแล้วก็เขาไปไป
มันเป็นไปได้อะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตายอะ เจอ
ฆ่าตัวตายไปสอบตายไปที่
แต่ส่วนมากถ้ารู้ถ้าเรารู้ว่าตายมันก็ไม่ให้เราเจอหรอกพวกเนี้ย ผีอ่ะ
คุณปรีชาเหรอคะบอกว่าหนูหุ่นดี
เวรกรรม
ไม่จริงค่ะอ้วนตุ๊บ
คุณ ฟ้าใสมาหลอกให้เราอยู่
มีเรียบร้อยมีมีอยู่แบบ มีผานไถมาผานไถหรือตะกรุด
มา
เอาผานหรือตะกรุด
ผ่านเดียว
ผานอยู่ในรถ
นะ
<laughs> ผานอยู่ในรถตรงไหนอะ <laughs> แต่ว่าไปดูเองก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหนูไปดูเอง
ตอนนี้ปลายเท้าหนูไม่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 เหน็บชาเลยนะเดี๋ยวหนูลงกำแน่
เขาไม่
อุ้ย กำกำกำเนี่ย เดี๋ยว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  ชาไหม ชานะตอนนี้ออกหนูก็จะหายชา หายไหม อากำใหม่หนูหนูก็จะชาอีก ชาไหม ชายัง เดี๋ยวหมอให้ตัวเนี้ยหนูไว้ไว้พกเนี่ยแล้วก็ทำเรื่องฟังได้นะ
หมอปลาเขามาช่วยน้องบ้างครับ
ไม่พอดีได้ข่าวว่าน้องเขาเจอผีไงแล้วก็มาปัดเป่าให้น้องสบายใจตอนนี้น้องกลัวผีด้วย ให้น้องเกิดความสบายใจ แต่ผมอธิบายว่าคนที่มันเห็นผีได้เนี่ยส่วนมากแล้วว่า มันจะมีวิญญาณอยู่ในตัวเขาเหมือนว่าผีมันเห็นผีแต่ใช้ร่างกายเราอยู่ไม่ร่างกายเราแต่เราจะรู้ว่าคนนั้นอ่ะแต่คิดว่าคนนั้นยังไม่ตายด้วยเพราะคิดว่าคนนั้นคือไม่ใช่ผี ส่วนมากมันจะเจอกับคนที่ ไม่รู้ว่าตายอ่ะ แต่ถ้าคนถ้ารู้ว่าตายแล้วมันส่วนมากมันจะไม่ให้เห็นนะ
แล้วทีนี้อาการมือชาที่น้องเป็นอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะวิญญาณหรือว่าผีหรืออะไร
มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าพลังงานเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถเอาเท้าเราสัมผัสกับเขาได้แต่ต้องผ่านมือผมเนี่ย พอเอามือแตะปั๊บเนี่ยมันมันจะเกิดอาการชาลงที่ปลายเท้าเลยแต่พอมือออกปั๊บอาการชาน้องก็น้องก็จะหายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูตอนนี้หายชายัง หายนะ พอผมเอามือจับเนี่ย ชา ปลายเท้า ชายัง พอเอามือออกปั๊บเหมือนการเล่นกลนะครับพอเอามือออกปั๊บหายชา หายไหม หายนะอันนี้คือไม่แตะนะแต่ให้มือผมเนี่ยอยู่อยู่อยู่ใกล้กันมากที่สุดน้องน้องก็จะรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกยัง รู้รู้สึกไง ฮะ ชาแล้วนะเหมือนไฟช็อตพอมือออกปั๊บหาย หายไหมเนี่ย คือพลังงานพวกนี้มันไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่มันสามารถเอาเท้าเราเนี่ย สัมผัสกับเขาได้แต่ต้องผ่านมือผมอะ
ทางมองโลกทางมอง
หรือว่าผ่านของบางอย่างที่เราให้เขาไว้เนี่ย มันก็จะวิ่งลงที่ปลายเท้ามันเป็นของธาตุดินน้ำลมไฟไง
ก็ต้องเป็นยิน
นี่ประมาณเนี้ย เนี่ยก็มันก็หมายความว่าตัวน้องนะวันนี้มันมีพลังงานพวกนี้อยู่ในตัวเขาอยู่มันถึงจะไม่เห็นพลังงานเหล่านั้นได้
นั่นคือการ
โดยที่เขาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคือผีก็คือรู้ตอนทีหลังว่าคนเนี้ยตายไปแล้ว ก็คือพวกนี้มันจะมีผลเสียกับร่างกายคือ หลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยมันจะมีอาการ ไม่ครั่นเนื้อครั่นตัว บางทีก็ปวดหัวปวดท้องมันแล้วแต่มันจะปวดแต่พอพระอาทิตย์ขึ้นมันก็เริ่มดีขึ้น มันเป็นอาการที่ข้างเคียงที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ
แล้วถ้าอยู่ไปนานๆเรื่อยๆเนี่ยกับตัว
จะป่วยบ่อยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้โรคอะครับ
ร่าง แล้วพอถ้าเกิดปัดรังควานไปแล้วเนี่ยมัน
ก็คือจบ
แล้วจะมีโอกาสกลับมาเห็นได้อีกไหมครับ
ไม่อะไม่อะ
แล้วหลังจากปัดรังควานแล้วตัวน้องเองต้องต้องทำยังไงต่อบ้าง
ไม่ต้องทำไงก็คือเป็น
ใช้ชีวิตปกติ
แค่ปกติเลย ถ้ามันมันไม่จำเป็นว่าเราเห็นผีแล้วเราต้องไป ใส่บาตรกรวดน้ำให้กับเขามันมันไม่จำเป็นอันนั้นมันคือจังหวะ มากกว่าที่ ตัวของเด็กก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นมันตายหรือหรือว่าคนที่เห็นมันคือตายหรือไม่ตายไงผมว่าเขาให้น้องเห็นเฉยๆอ่ะ
อืมแล้วที่เขามาให้เห็นแล้วมาบอกว่าหิวข้าวเนี่ยคือ
ผมคิดว่านะเขาอ่ะ ตายแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาตายเมื่อคนที่ตัวเองตาย ด้วยเอ่อเวลานั้นคนมันเคยกินข้าวมันก็ต้องหิวไง มันก็เหมือนใช้ชีวิตปกติ
แล้วตอนนี้ผ่านมากี่วันป่านนี้จะคิดว่าวิญญาณเขาจะรู้ตัวยัง
อันนี้ผมไม่รู้ว่า
อืม
อยู่ที่การเรียกวิญญาณของเขาว่าเขาเรียกวิญญาณกันอย่างไร เราไม่รู้ว่าคนในสายเลือดเขาหรือว่าครอบครัวเขาเรียกวิญญาณไปหรือยัง
อ่า
อันนี้ผมไม่รู้
ตั้งแต่ที่ที่หมอเข้ามาในในบริเวณบ้านเนี้ยตอนนี้มันดีขึ้นยังครับ
คือผมผ่านมาเฉยๆพอดีเขาบอกว่าตรงนี้น้องเจอผีก็คือเราจะไปลพบุรีไง
อืม อืม
แล้วคือผ่านมาดูน้องให้แค่นั้นแต่เราไม่ได้เข้าไปในในเลย
คือตอนนี้ในคนในบ้านหลังเนี้ยเขาก็ยังกังวลใจอยู่ตั้งแต่หมอเข้ามาเนี่ยมันยังมีพลังงานอะไรไม่
ไม่มีไม่มี แต่ไอ้ไอ้พลังงานของคนตายนั้นเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้เพราะมันอยู่ที่ว่า คนเรียก
อืม
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวลุงให้อันนี้ไว้อะนะได้หนูไปเอาหาสร้อยใส่
รถผิด
นะ เดี๋ยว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 ลุงปัดรองเท้าให้ แป๊บเดียว
คุณเดียวขอบคุณมากนะคะ พอดีไปหาหมอแล้วจะแชร์นะคะเร็วก็ยัง คุณขอบคุณ
โอเคปัดรองเท้านะ เดี๋ยวหนูก็ ไม่คันนะค่าตัว
แชร์สิบกว่าครั้งแล้ว
หนูก็ไม่ต้องกลัวผีแล้วมันไม่มันไม่มันไม่มาแล้วมันกลัวเราแทน
ตุ๊กตาขาตุ๊กตา เออได้ของไปยังคะ
นะ
เข้ามาเลย
ไม่ล่าเริงเลยไอ้แกระวังกับน้องหน้าดูนะแก
ในตัว คุณไม่เรื่อง
หมอปัดให้เรายิ้มยิ้มไม่ออก
กลัวดิ ไปเราไปต่อ
ที่
ลพบุรี
อำเภออะไรสำโรงสำโรง
โคกสำโรงโคกสำโรง
โคกสำโรงครับ
โคกสำโรงนะคะบอกเขาผิดหมดเลยสามพ่อโรง <laughs> ขอโทษค่ะอำเภอโคกสำโรง
อันนี้จะถามอะไรต่อไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเหรอครับ
อ่ะ
คุณวัชรพงศ์ โสนะ
เดี๋ยวเราไป
เราจะได้
โส
ต่อที่
เดินทางไป
นโชติยินดีนะคะ
จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรงนะคะ
เสียดายไม่ทันของคุณเดียได้ดิ คุณคทาวุฒิศรีเมือง ขอบคุณมากนะคะที่เมตตา
เออเมื่อกี้ก็ก็คุยคุยกันหน่อยหนึ่งแล้วก็
อันนี้ของของปิงปิงธนพลนะคะ
พอแล้วครับ
ช่องนี้ปิงปิงธนพลเขาเขาถอดเสื้อแจกค่ะ เสื้อตัวที่ใส่เนี่ยค่ะใครอยากได้ก็ไปช่องปิงปิงธนพล Channel เขาพร้อมแจกเสื้อ
ถ้าคุณผมไม่
โอ้โห เขาบอกว่า เสียงพอมาขอบคุณมากนะคะเสียงมากคุณนิชา
แกไม่รู้แต่แกชอบเครื่องราง
ได้ค่ะคุณนก
แต่แกพูดผีได้ไงวะ
คุณนกคะแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะคุณนี่รูปหล่อมากเลย
เนี่ยเหรอ
ใช่ งง ได้รับไอ้ไข่เรียบร้อยแล้ว คุณจ้าจ้าขอบคุณมากค่ะคุณมาริป่าอย่าเพิ่งพูดอ่านจะรบกวนข่าวสารที่กำลังถ่ายทอดค่ะได้ค่ะคุณมาริขอบคุณนะคะที่ชี้แนะ คุณมาริงั้นหนูยอมไม่พูดดูแล้วลองดูนะคะ คุณ
อาจารย์พูดเลยอาจารย์ผมก็ไปรออยู่นะ
ใช่ครับผมพี่ติรออยู่แล้ว
เอาเดี๋ยวให้คุณมาริป่าดูแล้วกันนะคะ
ไปแยกกันนะฮะ
เนี่ย เอามาลิแม่งล่อสองข่าวเลยคนเดียวแต่หา
คุณ แม่ออนแม่ออนแม่ออนจากอะไร
ใครอย่างกับทาสนะ พี่ไม้ ต้องคุณใช้ทีมงานคุณเหมือนทาสเลยนะ
คุณ
สามสิบเก้าคน
คุณวลัยพร
สามสิบเก้าคน
ขอบ
สวัสดี เอฟ ซีช่องนี้หน่อย
คุณ อุ้ยเป็นยังไงลูก
อะไรอะ
เออเลย
สวัสดี เอฟ ซี ช่องนี้หน่อย
เลย
ไหนว้าย
โคตรดังเลย
ปิงปิงใช้ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยค่ะ ค่ะ สวัสดีช่องปิงปิงนะเพลิน Channel นะคะ น้องเขาแจกเสื้อ แล้วน้องเขาก็ขอเบอร์
เจอเจอวันแรกไม่ไม่ออกไปไหนเลยอะไม่ไม่เข้า
น้องพลอยด้วยค่ะ เฮ้ยไม่ใช่
ต้องถอดเสื้อแล้วนะ
ห้องน้ำไม่ขี้ไม่เยี่ยวเลย
มีคนอยากได้เสื้อเต็มเลย
ทนยันเช้าเลย <laughs> พอพอพอรู้พอรู้ว่าผีไม่ออกไปไหนเลย <laughs> ทีแรกไม่รู้ไงก็ไม่มีใครรู้
โอเคนะครับผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับผมที่อำเภออะไรโคกๆอะจำไม่ได้นะครับผมที่ลพบุรีนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเคสที่คุณลุงผูกคอตายแล้วก็เอาอ่ามีดนะครับผมพันไว้ตามเนื้อตามตัวนะครับผมโอเคนะครับ